โดยกาบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันบดสกูทุกคนเด้อตอนนี้ก็มาพบพ่อกับน้องเหล่แล้วน้องพ่อแม่พี่น้องโดยพบพ่อกับน้องเหล่ตอนนี้กะพปาตุสามโมงเลยน้องพ่อแม่พี่น้องไก่สีหอดหาโมงเลยแหละตอนนี้น้องพ่อแม่พี่น้องยโดยทางน้องเหล่ก็แหวมากเือนในทงเมื่อนี้น้องพ่อแม่พี่น้องเยโดย่าอยู่เฮือนก็แดดเด่นน้องพ่อแม่พี่น้องเยโดย บูวไวทุง้งพิเศดยังนะอ่อแม่พี่น้องด้วยกะสที่เขาไปหาเพิ่นกันเลยนะพ่อแม่พี่น้องด้วยสบายดีเด้อไอทุงสบายดีน้องแหล่สบายดีสบายดี แล้วสิอ่ะกุนหัวข่าก่อนน้องเลยเออสิกุนหัวข่านะเหมากุนปะกุนกุนเสียมได้ใส่หรือใส่บัตนี้เดี๋ยวเสียมอยู่ข้างห้องน้ำเลยไปเอาเสียมก่อนนอนบัตนี้เนาะเสียมมาเรียบร้อยบัตนี้เราคุดไปเนาะเสียมมาบ้านี้แน่นอแม่คิดว่ามีมะหุงสุกอีกแสนดอก มีอาหารเดมุงกหงชุกต้องเลยอ่ะคนนี้จุ๊บแล้วุกคักๆ่ก้อนเริ่มตัวใหญ่อีกแล้วกบนี่กะแบอง่าย<ๆ>ใหญ่ไวเนาะแต่ว่ามันผัวอาหารมันขนาดสั่มเก่ามันก็เลยถ้าว่าเปลี่ยนหัวอาหารนี่มันให้ใหญ่ไวคนนี้เห็นปะอันนี้ขนาดผัดวเผื่อตวัวน้อยน้ำนี่อือตัวน้อยตัวนี้เรามาตอนแรกเลยอันนี้ฮะแต่ยังมัใหญ่เราคนบุกินหัวอาหารจ้ะ ตัวได้กินก็นคือเห็นองไรเนาะคือบาหวานเนาะจ้ะหวานเอาแล้วมันตกลงไปพื้นบ่หวานเอาเอะไรนำพื้นปลาไว้เป็นนี่แล้วมันน,นั่นขนาดตัวมันอยากกินน้ำบ่ยากดอกปลา,าไว้มันกินรลเมืน,นีไอทงผพ่นพามากล่นหัวคาอยู่ในแคมอ่างบปดมชุบูัวในเนมฆก่อมันถือกันหัะวา่าเมนเป็นต้นบักใหญ่เลย จะพ่นพักกันน,น,นี่แต่เองเขาหนาอยู่ในนี่ไปพ่นพอดีเป็นฝุ่นเลยแบบโกบอยู่เน,ะนาะขุดได้ใททงแต่มันเป็นหัวใหญ่ไปจัดเอาปลายมันออกเปิดกว่าขุดออกเห็นแล้วน่มันก็ะฉี รัป้านก็คิดว่าให้นไม่เป็นขึ้ใหญ่เพิ่มน้ำเนาะเอาทรายใส่แล้วก็เพิ่มน้ำขึ้นร้ายหน่อยหนึ่งเออเนี่ยวนีตังไปใส่แล้ววะคือโปรเห็นโปรสิเกตเห็นเนี่ยวหนีกับป้าไปใช่เพราะมันลงบนไว้เพาะหาบางดีๆดูดเห็นบ่ะ หนีบใหญ่อยู่ที่น้าหัวนี่บันต้องตัดคอยหนีบอ,ออกแล้วก็จังคูดออกเท่าละน้อยก็ได้ลองมาทางนี้เนาะเนืนน้อตัดออกแล้วเนาะตัวนั้นเมื่อวานนี้ มันฉีบ,บสันด์พดบอยทงะฉิบ,บส,บบนบสันด์บดบอยนะบดสันเนาะมันบัดยินสะกอนของบดด่างต้องโป่งใหม่ก็คุดตีคุดออกนะมวยมันอยู่นี่นนเอาเอามาปลูกยนกกีน่าออกไปก็ได้ตันคุดเอาหาออกมันแล้วกัน บรรยากาศกระบดบดพอดีแบบนี้เนาะบาดยามเศ้าๆหรือว่าห้อนๆประมาณจาโมง11ประมาณ9ก่โมง10โมงกระแดดมาหมดหมดหลายบอกใส่ใช้เพิ่มเลนี่ เทสีหมดเลยเทหมดเปนเทปูนสีอันถอดทรายมาห่อนี่มาหอนี่ไปหันมาให้ใส่น้ำมาใส่น้ำลายเนาะอืมาใส่น้ำลายใส่ชิเป่งน้ำหมอกแล้วก็สีใส่ทรายเหมือนบ่ใส่ทรายเห็นมันพื้นที่มีดินหลายอืมน้ำน้อยๆก็ได้เนาะอันนี้พอ เพิ่มน้ำตอนนั้นเนาะที่ล่างตอนนั้นเอาทรายมาใส่มือไหนมันคำไว้มันคำทั้งหมดนั่นเสร็จเส็จจะไม่คำเลยเหตุกันมืวันี้ว่าจะไปอันนั้เนเออเลแอนคอมเมนต์เนาะเอลเลมเหรอวะเอลเลมเอลแเลมอันนึงโยเห็ดเบียดอย่านี่แล้วก็ อยู่เพื่อนพัวขาวมมีตีิงหน่อยบอกมีกับเป็นต้นน้อยมันเอาเอาเมือเพิ่มไอน้นุไหนมีขาคุณออกมากลดแล้วจ้ะเสียเมือปูกปููกปว่าเป็นดอกอินกินกกินได้ป่าดอกมันนะว่าไอแม่กินกับอันแจว Bà bá mẹ mày kìa, kìa cắp chè đó nàng kìa, bà đại. Tức là bà không có kìa. Bà ý mày. Như bà nó ở trong kìa, nàng kìa. Nên đó. Ừ, đọc con ơn đấy. Kìa bà. แก้วมันน okay. ัจีวกระแตบ่แม่นบ่แม่นจวกระแตัลากกระแตลากระแตก็บ่จวกระแตถุงนี่ก็ได้เนาะโอเคปลูกไว้ลายๆนั่นนั่นเด็ดกินดอกมันอันนี้ก็สูงเล ปลูกไว้ลายนึงเป็นดอกตลอดเลยนะตัวนี้กยอดึ ัดตงม,ม,มันจะงปเนี่ยมันอยู่ม,มันก็แปละอะไเดี๋ยันเป็นไอวะทงแค้นแค้นมากนันเ็นียง,ง,ง,งคูดออกเลยบาทนี่ย้สไดสียง chắc lấy hộp bà bay xay lên bay mình bắt nhau nhau nữa nữa nhỏ bắt nhảy luôn ไอทองวานยังก็น้องลินบอกไปโรงเรียนเมือเม่อนี้อันเมื่อวันทีตก็เลยบอได้ไปมืออื่นหมนแล้วอวไระบ <c oughs> อได้ไปแล้ววันทีตมือผักด้คือสิเป็นเงาเงาใหญ่ขนาดเนาะเด ngầu bất ngay nè bưng ở đây, nhau cả nhau toàn bên bay tạt bay ở bên đây cút cái khi xin nhà gì đó nữa chiếm khảo gì vậy thôi đừng bắn phong oh. mình cả buộc vào đây hàng quan nền một năm trăm <laughs> <laughs> nhọt ăn ổn Mình có nó xì ăn nó mưa หยอดเดียวน่ะบอนอมันน้อยโพดเห็นว่าเด้นี่เ <laughs> ด็กี๋ยวทางนายก็มีเด็กหัวมันออกมาคือบอนออกมาเป็นเหงาเลยทงถึงปลูกได้อ๋ออกมาเถอะแหละอันนั่นก็ได้เห็นแล้ว มันกำลังคิดปลูกปลูกก็ได้แล้วนี่หมดกัดแล้วบันอนะถอยงี้ถอยถอย เบิ่งทางนี้เนาะเงาใหญ่พูดโพด Còn bớt nên bớt đây đâu Bớt đây, ao ao sầm mình đây còn cả đây Hai hạ còn ổ năm nữa cũng đây đấy <laughs> ยมบมหักตรงนอะเสียมเล็กปลูกได้ยูทิแบบนี้กะเชียม,ม,มือปลูกมันมีเหงาจะปลูกได้มือนี้อันไอทองพามาก,กลนั่นนอคาเพิ่์นรอบแบนน,อบนี้อยู่ในอันแค้มอ่างเพิ่นนี่แหละ มันใหญ่มันสูงพอดก็เลยกลืนไปปลูกบนอื่นไปมันบางแดดบางแดดพ่อผมอ่ะมันบางแดดกบเออต้องให้กบถือแดดก็คือเฮาถือแดดกะแข็งแห้งแล้วก็ดำพ่อผมน้องไปถือแดดเฉยเหมือนกันมองเสาแดดได้พ่อผมมันต้อง ถูกแดดหรืออากาศคนเขาถือแดดกงท่านุ่งเลยกสิเอาเมื่อปลูกนำเนะเอออาะเพราะว่าบอารปันญาอยูเ่เฮือนกะบต้นขามีแต่หัวสิงไข่มีแต,ต่ตะไคร้มีอยู่ตะไคร่ nhỏ bậc nhảy một ngày luôn vay lẽ ta tu đẹp may là bạn này เอาพักใหญ่หนึ่งเนาะอาอ,อกมากกันเอามาเบิ่งในนอกก่อนบน,นี้เนะมาเถอเริ่มมีใหญ่อีกแล้วไอ้ทงเลยถ้าในช่วงนี้กะแบบดน้ดนดน้นเถื่อผลตกก็ได้เนาะในเดินบ้านพ่นกะ ตัดหญาย,ยังออกเรียบร้อยแล้วในทงเพิ่นเนาะเป็นสะอาดงามตาแล้วบาทนี่เดินบาทเดินเฮือนเนาะกลืยากตื่นอันหัวขาไ่นกด้เ้าอ,อันนี้กกอันนั่นเนาะมักถุดมักมยังงวะ บักถั่วแห้งนะพ่อแมพี่น้องเอ้ยอยากเริ่มสื่อตลอดทังน้องเลยก็ได้ว่าตัวแหงไ่ขึ้นมันมันอยากกันถือกับตูบน้อยแบบนี้โผลางำกันกับตูบน้อยนี่เลยอ่าโดยพ่อแม่พี่น้องกัคลิปนี้กทาทั้งน้องเลยกมาก,กุดนั้นหัวขากับไอทงเนาะจากคลิปนี้กา ทางน้องเหลก็สิคอลาไปเพียงท่านี้ก่อนกับพบกันใหม่ในคลิปหนาเด้อพ่อแม่พี่น้องโดยทางน้องเหล็ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆโดยขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปพงองเหลตั้งแต่ตน้นจนจบถี่ความโฆษณาเด้อโดยจาคลิปนี้ทางน้องเหลก็สชิคอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหนาเด้อพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี